แต่ซีเกมเนี่ยเดิมทีก็คือกำหนดจัดปลายปีเจ้าภาพจะเป็นเวียดนามนะครับ
เออเวียดนามอะ
ปีนี้เนี่ยนะฮะ
เห็นมีข่าวออกมาว่า
อ่าก็ความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยเอ่อ กำหนดของกีฬาซีเกมซึ่งกรุงฮานอยนะครับประเทศเวียดนามจะเป็นเจ้าภาพนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนถึงสอง
ค่ะ
ธันวาคมนะครับ
ครับ
กำลังหนาวเลยที่เวียดนามตอนนั้น
กำลังอากาศดีเลย
น่าไปมาก
ถูกดารัสเนี่ยนะ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปแล้วนะ
เอาจริงเหรอ
อ้าว
เขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกมีการประชุมออนไลน์กันของ สิบเอ็ด ชาติสมาชิกเขาเรียกว่ามนตรีซีเกมนะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเมื่อวานนี้
ค่ะ
ปรากฏว่าหลังการประชุมนะครับคุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับหรือว่าบิ๊กต้อมนะฮะประธานเขาเรียกว่าหัวหน้าคณะนักกีฬาไทย
ค่ะ ค่ะ
ตลอดกาลก็ว่า นานมากแล้วนะ
อืม
<laughs> นานมาก
แก ทำงานนี่โอ้โหทุกทัวร์นาเมนต์
ที่แกเป็นนักกีฬาเก่าปะ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
นะครับคุณธนานี่บอกว่าในที่ประชุมเนี่ย
โอเค
มีเวียดนามซึ่งเป็นเจ้าภาพกับเมียนมาสองชาติ
ค่ะ ค่ะ
มีความต้องการให้เลื่อน
อืม
เพราะว่าสถานการณ์ของโควิดนี่แหละ
ใช่
นะครับเอ่อที่เวียดนามเองก็เริ่มจะ
รุนแรง
เหมือนจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืมไม่แผ่ว
ไม่แผ่ว
พม่าก็ไม่แผ่ว
ครับ
บ้านเราก็
ไม่แผ่ว
ไม่แผ่ว
ก็เอ่อแต่ว่าเขาบอกว่าในที่ประชุมเนี่ยชาติสมาชิกอื่นๆเนี่ยไม่เห็นด้วย
<laughs> จ้ะ จ้ะ เอาเหรอ
เพราะว่าเอ่อเรื่องของงบประมาณการเตรียมการทั้งหมดเนี่ย
อืม
อ่า
คือใช้ไปหมดแล้วแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะจัดการจะเข้าสู่การแข่งขันเต็มที่แล้ว
อ๋อ
เอาเหรอ
เหมือนโอลิมปิกเลย
นะครับ
เออ
ดังนั้นก็เลยบอกว่าตอนนี้มีสองแนวทาง
คือ
นะครับคือหนึ่งคือให้เวียดนามเนี่ยกลับไปคุยไปเตรียมแผนกับรัฐบาลมาใหม่
อืม
อ่า
อีกสิบสี่วันประชุมอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อ่าอาจจะมาว่ากันใหม่
ว่ามีแนวทางไหวไหม
เออมีแผนอะไรดีขึ้นหรือเปล่า
ใช่ หรือว่าสองอาจจะให้เวียดนามเนี่ยเลื่อนไปเลยไปจัดในโควต้าของบรูไนในปีสองพันยี่สิบเจ็ด
อ
โอ้โหื
ม
อืมเพราะว่าเวียดเอ่อซีเกมในปกติเขาจะวนกันจัด
ยาวเลย ค่ะ
อย่างครั้งต่อไปเนี่ยครั้งต่อไปจะเป็นกัมพูชาสองพันยี่สิบสาม นะครับสองพันยี่สิบห้าเนี่ยเราจะเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ อืม
แล้วก็สองพันยี่สิบเจ็ดเนี่ยตามคิวเป็นบรูไน
อื
ค่ะ
ก็อาจจะเอาเวียดนามไปเสียบตรงนั้นแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องไปถามบรูไนด้วยนะว่าบรูไนโอเคไหม
ม ว่าไงโอเคไหม อ้าวแล้วถ้าไปเจ็บแทนบรูไนแล้วปีนี้ใครอาจัด
ก็โล่งไปเลย
อ๋อก็คือไม่มีแล้วก็ไปเริ่มอีกทีสองพันยี่สิบสามเลยที่กัมพูชาเนี่ยเหรอ
อืม
อาจจะอย่างนั้น